ไปดผพบแม่พี่น้องพบกับน้องลาสาวหน้ากายมือในกูมีอย่างน้องพี่น้องเนาะส่วงพักเบกเข้ากับมาพยอดอยูห้องถึงน้องเปินห้องน้องลามาถ่ายคลิปเอาบรรยากาศาตอนตฮ็ทเวียกน้อยหนึ่งมาให้เบิง้งพี่น้องเดียวเข้ากลับไปเวี้กนะเข้าจะเอาให้เบิง้งน้องน้องเนาะ มาหอมแล้วมือตึ๊บเราก็จะกิน,กนข้าวนมอ่ะของเจ้าตอนเช้าไปงานตอนเช้าเป็นอะไรหน้าขาวพอมาตอนแรงาาก,กินขนมพี่น้อง,องกินข้าวนมแท่นเขาตอนพักเที่ยงเนาะ กินตัวนี้ไะนมปองหนึง่งตอนพักเบรกน้องลาก็จะกินตัวนี้นะพี่น้องนาะกินแบบของเบาๆกินของเบาๆมาตัดเล่งพลอยเดยได้กินข้าวเข้าสู่หมวดทำงานแล้ว อันนี้คือผ่ากระเป๋านะพี่น้องหรือว่าขอ,ขา,อาขอบข้างเนาะน้องล่ะผ่าขอบข้างร้อยยี่สิบหาลดร้อยี่เนอะนี่เอาแพก้วก็เอาก็มาติดกาเนาะพี่น้องไงติดให้พี่น้องบิงน,นี่พี่น้องอื้อ แต่รุ่นนี้ชินักกว่หมูแม่นบอกพี่น้องเออแม่นบอกน้องล่ะยังไมีปวดเวลายโย่ล่างข้อล่างนั่นก็ทำให้พี่น้องสามคนทำเนาะนี่พระเนกแพรกของน้องล่ะก็จะได้เขาผนสีนำพี่น้อง,องข้างนอก นี่กระซิ่งน้องน้องพนนั่งแพ็กของพี่น้องน้องลาออมมาแต่ห้องสีของท่วมหัวแล้วแพ็กวัวทันไม่อมแล้วอันนี้ก็ยังพันได้ก็บผพักเบรกเนาะพักเบรกแต่คุณโบพักไปได้จังเลยเมื่อกินข้าวได้ ย้อยมันย้อยก็ไม่เอาค่ะตอนนี้เขากลัเกเรียกแล้วนะคะกำลังหุงข้าวหุงข้าวเย็บกินน้ำกราเบิดละจุกสุดท้ายหุงหน่อยได้หุงจกเดี๋ยวได้ลอง ได้ยี่บ ouais. okay. ่จกเดียวจกขครึ right ่งอ่วยนะนเหี่ยข้าว่ะก็จะหุงข้าไว้แล้วก็เปรียกันกินนอยหุงข้าวเ้ามนมอสัี่กรับกับข้าวเ้ามอนิมอสีนอ่นเน่กับข้าวของ้ามินิะแล้วอะจ๊ะ ป่นฝ่าแห้งแล้วแตจะไซส์เป็นก็ะทะเัวน,นี้มันซื้อมายังไม่ได้ไซส์เดี๋ยวเขาจะมาลองไซส์ดูว่าจะเป็นได้ไรไปลองรู้ อันนี้ก็คือเขาว่าจะซื้อไม่กินมุกทะเนาะแต่ยังบ่มีโอกาสได้กินเดี๋ยวจะลองไซส์นี้โอ้ยคือขานาดเล็ก คือได้กินที่เนาะที่เคยหาก็เคยกินไป็นห้องครั้งแรกเลยสง่สงแท่นแบบสามสามน้วเหลือเ,อเ,อเลยกิอื่นเตาเลยเอาไป้ะปาอีกเรื่อเลย่นาะเดี๋ยวจะเอาไปส่ตด้วยเแล้วก็ะ ปิ้งอ uh, uh, ันนี้ไปพร้อมกันเลยปิ้งคุณหอมปิ้งมเเแดง็เอาพิเฮาใช่เกหน่วยนึงมันบุมีน่้ะพนังพีน้อ กชุเดียร้อย <c oughs> สวนี้คือปิง้งขวาวปิ้งิีนหมูซีนอย่างไร้เเนารนี่เด็กกินแจ่มเผ็ดแล้วทำนนะ <c oughs> เป็นโรคก,ก็เ <c oughs> พาะกินไม่เผ็ดน้องหาเด็กแบบเด็กซื้อเตาถ่านลายเีือแล้วไปเฮาแบบคนซื้อมากะที เปลืองเงินน้ำซื้อทานอีกนาะเอาก็เลยแกย้ไขใส่ตวนี้แพงว้าวหอมได้ทีนอะงได้ฝนได้ฝนสะวกสบายแล้วพี่น้องปิดกระโลงสั่งเนาะลองสั่งนิ้งลงคิดก่ะซิได้ฝนลิลีๆ น,นี้ก็พอเข้าแล้วอันนี้ก็คือนปนตาปนตาลวกพักเตรียมตัวลุงมือดำเอาเครื่องหอมลงมาจัเดี๋ยวเอาเครื่องนู่นเครืาา่องนู่นก็

ห่ากระไรน้องๆเะเจียวยุงเลยเดี๋ยวจะเอายุงลงไปด้วยมันจะมันกะง่ามอยู่แต่พี่น้องเลยเวลาเขาปิ้งใส่กระทะอันนี้ก็ง่ามด้วยกันแต่น้องลายตีซีมแบบ bình con nó chìm tủ của thằng đẹp buồn con nua bà cháu ướp nua mà lên ạ kêu tắm kêu hết mấy nung này โอ ah. ้บินกองเยอะเลยพี่น้องเลยเต็มเลยเอาพันลูมาหนึ่มีเบอร์ยาฉีดยุงเป็นอันฉีดฉีดบะไรห้องเพามันลูก ลืมค้างหม้อน้ำค้างให้นะ่นี่พี่น้องกับข้าวฮอกาเซตเรียบร้อยก็มีป่นปุ่นไปแห้งแล้วก็ลวกพักพี่น้องกินแบบเด็ดเียวง่ายๆเนาะตอนนี้ก็รอแต่ข้าวสวยข้าซสุกนเนาะเฮาบริบริซื้อข้าวเหนียวมาเนาะปกติก็นึ่งข้าวเหนียวกินแต่ว่าช่วงนี้ซื้อขา้าวสวยไม่กินพี่น้อง เพราะว่าข้าวเหนียวมันก็จะแพงกลัวน้อยหนึ่งเนาะมุมตุแตงนาเดี๋ยวน้องลาคอตัวไปกินข้าวกอนเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จะจบลงสำนี้ขอบใจเลยไร้พี่น้อง